พน้องจ๋าน้องอุ้งข้าวอะไรยังไงน้อง
อ๋อน้องไม่ใช่รู้ว่าผีมาใจผีไม่โทรบอกน้องก่อนนะคะ ที่จริงน้องในอุ้งข้าวไว้ท่าพี่อย่ามาแบบนี้ทีหลังพี่โทรบอกน้องกันนะคะ นะนะทีรักนะ
จึงกินใจแล้วข้าวซอยใกล้จองแล้วนะจงจง แลกไม่เป็นมึงอันนี้
ทีนี้ไอ้นุ่นมึงยิงปืนได้จริงนะ
ได้ครับ
เก่งต่อไปได้เป็นกว่าใจเพราะคนที่เป็นราชโอรสได้มันต้องยิงปืนเป็น
ครับ
มึงอัดนานแล้วไหมนุ่นยิงปืนน่ะ
ผมหัดแต่กล้าวจีบเมียเพื่อนนู้นครับ
คนนี้จีบเมียเพื่อนกันเลย
ครับ
ใช่ไปจีบเมียเพื่อนไม่กลัวตกนรกเหรอ
ผมกับโยมมาบ้านผมเคลียร์ได้ครับโอ้ ย่อยออกมาเรียดมา
มึงไม่กลัวแต่ต้องนรกต่อไปคนจีบเมียเพื่อนต้องปีนตอนงิวหน้ามันแหลมคม
ไม่ปลื้มผมไม่ละใจกว่าเด็กไร้ควันไปให้ข้างโลงสักเล่ม
ทำร้อย
ลิดน้ำหิวผมเลย อีกขั้นใครเปก็
เมียเพื่อนนี่มันร้อยเลย
ร้อยจีบเมียเพื่อนนี่ร้อย ก้าวแก่เมียเพื่อนลำปิดกับกล้องเรามันอ้อมนี่เมียเพื่อน อ้อมจริงอ้อมมันอะไรเลยเทเบื่อว่าอ้อมมันดินปืนพัวมันนะ ให้เปรตนี่พูดได้เป็นลังใจอ้อยทุกที่ ล่างจังฮ้อนในเปรตหรือไม่ใช่ลังใจอ้อย เมียเปือนนี่ไปปรำใจหนูก็แต่ก็ห้ามเกิดที่นามันรวมอยู่ด้วย เมียเองงานยังไปยุ่งไรเมียเปือนเมียเราไม่ร้อย เครื่องไม่แรง กินแต่มันแต่ว่าไม่ไกลวิ่ง เมีย เมียเปือนหน้ากบแล้ววะ เฮ้เวลาไปนอนกับเมียเปือนมันลุนเนี่ยยังลุนจริง ลุนว่าแน่กุดบอลแล้ว ลุนว่าก็ยิงป่าดอย ยิงลูกก้าวตูยิงกูนี่ ยิงโลกได้ยิงปอมมันนะ หันนะ เก่งก็โยโบลยตายเมียน้อยอย่างกัน
พอไอ้เนี่ยนุ่นยังเมียน้อยกันน่ะนี่
พ่อมาธรรมดาไปหรอกโยกจ้างคุมนิยมไม่เมียน้อยเจอแต่ มึงเงินเหวยแย่เผื่อนอยากให้แย่ ปอนนี้แหละลงรูเดิมมัน ก็คุมพ่อเพียงเนอะ คนเราตามประดับรัฐนายล่วงหวาพ่อเพียงได้ถูกเรื่องไม่ใช่เต่าแต่เรื่องตำกระเซ็ด เรื่องเมียฮะไปพ่อเพียงก็ได้เกิดลูกให้พ่อเพียงได้เมียพ่อเพียงกินข้าวพ่อเพียงนอนได้พ่อเพียงพ่อเนี่ยโยบาย แต่บ้านเราไม่กล้ารู้จักพ่อเพียงนั้นเหมือนมึงอ่ะเมียน้อยเนี่ยจนนี่ตายโอ่งอ่ะเมียน้อยอ๋อไม่เกี่ยว ไม่แก่ฮะกูไม่ฮะเมียน้อยก็แก่กูรวยขึ้นนี่ มึงอ่ะ แล้วเมียล่วงปันพฤติไม่เอาไม่ร้อยเมียล่วงจริง เมียน้อยกันได้ นอนบ้านเมียน้อยอ้อมระว่าจักป้าใช้น้ำยาปรับป้านิ่มเรียบร้อย บ้านเมียล่วงไอ้เรากูไปยืนเลยแต่ว่าจักป้าหนวดเอากับตีน มาไม้แควบจากกับรำโอ้ เมียล่วงมึงอ่ะ บ้านเมียน้อยหน้าไป ขนาดว่าเราไปแบบเหนื่อยหิวไปนี่ไปตึงไม่เจ็บพอกินข้าวมันแรงจนเอ็มปนคอยเมียน้อยเนี่ย ป้าน้องจ๋าน้องอุ้งข้าวไว้แล้วยังอะน้อง
อ๋อน้องไม่ใช่รู้ว่าผีมาใจผีไม่โทรบอกน้องก่อนนะคะ จริงๆน้องในอุ้งข้าวไว้ท่าพี่อย่ามาแบบนี้ทีหลังพี่โทรบอกน้องกันนะคะ นะนะที่รักนะ
จึงกินใช่แล้วข้าวซอยใกล้จองแล้วนะอ๋อ ป้างก็ลาวล่ะ ผมสู้พี่หนูนุ้ยไม่ได้ พี่หนูนุ้ยอายุมากแล้วแต่มีแฟนเยอะพี่นุ้ยทำยังไงอ่ะเล่นเควสครับ ฮะ เฟซบุ๊กนี่เหรอครับ จะไม่นี่ก็เล่นเควสเป็น จริงเหรอพี่ที่ไหนอ่ะลุย หน้าโรงนั่นแหละหนังรูดก้นๆตาด้านเจียงนั่นเครื่อง อะไรตัวจำก็ พอยกขึ้นตาผู้แล้วจำหน้าไม่ได้ไม่รู้เคย ทำไมปิดแมส เห็นแต่คิวดิ จะไม่นี่ก็เล่นเควสเป็นแล้วเหรอครับ โอ้เก่งนะเก่ง เดี๋ยวมาตัน เห็นไหมเจงคนแก่ๆจะไม่คนแต่จงกล้าแต่วันเรา คนแก่แต่แรกไปไหนต้องป่าเจียนมากถ้าไม่ได้ป่าเจียนมากก็ไม่ปล่อยแต่คนแก่เดี๋ยวนี้ไปไหนต้องไปแท็บเล็ต โอ้ แล้วถ้าอยากมากโลดเลย ไปที่ Play Store มันขึ้นว่าโหลดมากกู แต่ตาหน่วยน้อยไม่ยันกดเลยนะ กดเลยมากเออ เลยนี่มันคืออะไรตัวนึง เลยก็มันยาวๆ